เป็นจังไดเดี๋ยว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 แจ้งก่อนยกเลิกจังไดบ่ไปจังได
หลายครับบอกหลาย เดี๋ยวก็อยากไปเดี๋ยวก็ไปเรียนเดี๋ยวก็จะไม่ยกเลิก
ว่าล่ะไปงานไหนอยู่เหมือนกันจะว่าหลังไป
ยัง
เรื่องนี้เขาไม่คา
มียังก่อน
เขาไม่คา
โอ้
อ๋อ เพิ่นว่าต้องมีค่าขนมให้เพิ่น
เรียกร้องมาเนี่ย
ผู้ใดเฟรนมานี่ผู้ใดเฟรนมา
ค่าโจต้องจ่ายค่าโจล่ะทุกวันค่ะล่ะวนรับบนนอนไป
ค่าไอติม5 บาท
บ่น้ำยากเลยครับ บ่น้ำยาก
ศิลปินดัง
บ่น้ำยาก
อุ้ยพ่อเขาทักมา inbox น้องอุ๋งอิ๋งใน TikTok บอกว่าเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะ รับเชิญก็ไปคนเดียว ไม่ให้พ่อไปด้วย แอบไปรับงานคนเดียว
เจ้าถามผู้จัดการสะก่อนว่าเป็นผู้ใดรับงานนั่นพูดผู้จัดการพ่อโจพูด
เออ
ว่าแม่นคอยคอยรับงานเองคอยก็ถือเขาประจานแล้วเนาะ
เออ ฮะ
เงินแล้วก็เป็นผู้เอาผู้เดียวว่าแม่นคอยเอา
อย่าเลยไม่ใช่ขัด ต้องเงินเอาผู้เดียว
ถามเสียเลยบอกเลย
โอ้ยผมอยู่เลยผมเลย คลิปนี้ออกโอ้ยผมอยู่เลยบ่เนี่ย เราเปลี่ยนเลยบ่เนี่ย
แต่มันแม่นว่าทักมาด่าหนูแม่ว่าเดี๋ยวนี้ดังใหญ่เลยนะรับงานนอกคนเดียวแม่นดังแล้วลืมพ่อลืมอย่าคนไม่ได้ลืมยังว่า
พ่อดังแล้วลืมพ่อ เพิ่นบ่ไปเป็นหยังพ่อคือบ่ไป
แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่เอาแล้วไปเขาเจ้าน่ะว่าแม่นผู้จัดงานน่ะเขาเจ้าบ่เอาพ่อโจไปเขาเจ้าจ้างหนู
เอาอีกแล้ว เอาอย่างเดียวเนี่ย
ถามได้เป็นพ่อคือบ่ไปเป็นหยังพ่อคือให้คนมาด่าหนูว่า
ปาด
เดี๋ยวคือบอกกันเดี๋ยวบอกกันเดี๋ยว
เออ เออพ่อคือบ่ไปถามพ่อ
แต่ไม่อยากพ่อคือบ่ไป
ฮะ
พ่อคือบ่ไป
เอา
แต่เขาไม่ได้จ้างเขาจ้างผู้หญิงคนเดียวไป
ปาดคือกล่าวว่าวะคลิปนี้แหม่เด็ดที่สุดเลย
ทักมาด่าเนาะด่าแบบบักเหย้าเลยเด้
เออ
ทักมาด่าแบบเนรคุณแบบ
เออ
คำไม่ดีเลยอ่ะ อุ๋งอิงไม่ได้วะเอ้า หลายเฮ็ดหยังอ่ะ
คลิปนี้ออกความมีมองอยู่เลย
ห่วยทักมาด่าเนาะ
ผู้รับเงินผู้จ่ายเงินผู้บอกให้หนูไปงานก็คือพ่อโจบ่แม่นหนูแต่ผู้รับเงินก็คือพ่อโจ
เขาว่าจะได้ก่อนเขาว่าได้ก่อน
เดี๋ยวนี้ดังแล้วลืมพ่อนะแอบไปรับงานนอกไม่พาพ่อไปด้วยไม่บอกพ่อเนรคุณนี่ยังเขาว่าบักเหย้าเลยค่ะ
ฟังลูกฟังไปคือโลกโซเชียล ทุกคนนั่นล่ะคือให้ใจเย็นพ่อโพสต์วางเพศต้องมีสติ แต่ว่าคอมเมนต์มันก็ต้องมีแล้วคนที่
โอ้ย
เรา
ลาที่ว่าให้พ่อฟัง
100คอมเมนต์1,000คอมเมนต์อาจจะมี
มันเบา มันเบาผู้เดียวกับบ่หยังดอกมันเบาสมมือสมมือว่าจะค้ำเก่า
ผู้ใดเว้า
อันก็พวกกันมาป่วนนั่นแหละที่มาด่าหลายใน TikTok แน่ในเฟซแน่ในหยังช่องยูทูบพอหนูเนี่ย
บ่ได้
เศร้าเล่นโทรศัพท์เศร้า
ขนาดลิซ่าก็ยังมีดราม่าคือกัน
แอน
ขนาดเขาดังระดับโลกนะคือต้องมีมันต้องมีโลกธรรมดาโลกก็ต้อง
อีหลาบอกเพิ่นมาผู้ใดอยากด่าหลาให้ทักมาด่าเป็นภาษาอังกฤษฟัง
คือ คนอยู่
เออไอ้ยาหลังให้ทักมาเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าจังไดหนูก็อ่านบ่ออกดอก
เออ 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 โอเคที่กระแรกเอาตามนี้
โอ้ปวดหัว
ลาสิส่งให้พ่อโจไปให้ว่าสิ
แม่นพูดส่งให้พ่อโจต่อเขาไปด่าพ่อโจต่อ
คลิปนี้ออก นั่น กูไม่บอกอยู่เลยอีหลีคลิปนี้ กูไม่บอกอยู่เลย
พ่อกวดเดินเฮียนแล้วบ่ กวดแล้วบ่เดินหนาเฮียน
ฮะ
พ่อกวดเดินหนาเฮียนแล้วบ่จ้า
โอ้ตายตายตายเยี่ยมกว่านะ
พ่อกวดเดินหนาเฮียนแล้วบ่จ้า
ทัว
พ่อสิมาแล้ว
มาแท้อะไรนี่พ่อคลิปนี้ออกนี่มาแท้ พ่อได้ตรวจพ่อเลยบ่ลูก
เอาแล้ว
ที่ว่าพ่อครับว่าได้ในคลิปนี้
เราเอาตามความจริงเนาะ
พี่น้องครับ เป็นไหนครับ เด็กหน่อยมันก็ไม่เคยตัวบ่ดิไอ้ ผู้ใหญ่ หนึ่งต้องเขาจ้างแค่เพิ่น
ไข่แล้ว ไข่แล้ว
สอง เยี่ยมบอกพ่อว่าจะให้การโต สาม
ค่าโตแล้ว
สาวขายเขาจี้
สามใครตีใครใครตี
ค่าโตอยู่ได้เพราะว่าอยู่ในโซ่แบบเขาคุยกันก็พอโตหลังไม่เรียบร้อยแล้วจ้าเรื่องเรื่องนั้นน่ะคนพอโตเป็นคนรับหลังเป็นว่าอะไรเขาใจบ่
เออ เออ
เออเออ
เออ
เขาเอาตายไม่ด่ามองด่ามา
ตายแท้ ตายแท้ตายแท้
เรื่องต้องเรื่องพ่อเอกกันนี่แล้วพากันไปเว้าหลายๆคือ
เออ
แต่อันนี้น่ะเขาเอาไว้ให้เรื่องเวลามันเป็น
มันมาจะได้หลกไม่ได้ว่าพ่อเห็นพ่ออยู่โพสอยู่ เออมีอย่างกันหมายถึงว่าแบบ
ว่าวันนั้นแม่หน่อยไม่สบายแม่หน่อยรู้สึกก็สบายก็เลยให้ตัวเอกพาลูกมาพี่หมอนอยู่ใกล้บ้านพี่หมอนกับมาถ่ายอยู่หน้างานมันเลยว่าถ้าไปปล่อยให้ตัวเอกไปกับน้องสองคนทำอย่างนี้ได้ยังไงว่าจะ
พ่อก็เป็นพ่อหนูหนูก็ได้คือว่าเป็นพ่อเลี้ยงบอกค่ะ เศร้าได้แล้วอันใดบ่ดราม่าก็เศร้าเว้า
นี่ละ มันคือพ่อว่าละคนยองเป็นพันมันจะมีไอ้คนที่แบบว่าชิดในทางลบๆหรือตั้งใจเติมเพชรมาว่าให้โดยตรงกับมี
เขาไม่ได้กินยาขย้าขวด
เออกินยาว่าไงยอมก่อน
นั่นแหละฉะนั้นคือเขาก็ต้องปรุงแน่เออลูกกับเขาจะเก็บมาใส่ใจอะไรใครทำเมื่อย
พ่อกองมาบอกให้ลาแน่ตี้
ว่างรถ อ่ะ
พ่อจอน่ะน้องมาบอกแม่มาแถลงข่าวออกให้เขาเจ้าฟังแน่เขาบ่ฟังกูดอก เขาฟังพ่อโจคนเดียว
มื่อนี้พ่อกับโพดแม่
กระชากพ่อโจมาเบาไล่สดบอกให้หนูฟังโอเคป่ะโอเคมา มา
เอา โอเค
มือเดี๋ยวไปค่าย MV เดี๋ยวพ่อโจจะไล่สดเลย
เออ
ไปค่าย MV
ไอ้ว่าจะได้ให้พ่อว่าไหนเอา
ให้พ่อโจไล่สดเลย
ประเด็นนี่นะพ่อไล่สดคุยไปเลย
เออว่าอย่างให้พ่อว่า
เอออยากคุยอยากเชียร์ด้วย ให้กันพ่อพอแล้ว
อยากคุย
อยากคุยอยากเชียร์ดิ
อยากคุยอยากเคลียร์
ถ้าก็หนกระแสไปแล้ว
เออ
แต่ว่าเชียร์ให้พ่อในอันบอกมาเนี่ย
เมื่อยบ่
อันเผาพ่อพ่อเดียวหัว
ว่าพ่อใจค่าตัวสั่น
เออแม่นเบอร์เลยเสียหาขอมา
บ่ได้บ่ได้เด้
เชียร์ให้พ่อเนี่ย
สาวขายข้าวจี้นี่ พ่อกลับบ้านบ่ได้เลยเด้แม่ ไม่เขาเฮียนเด้
นั่นแล้วพูดนะพูดนะ
เอาพ่อหัวบ่เสียบ่
โอเคใครจะบอกว่าอะไรสวยด้วยกัน โอเค
แหมมีขอต่อรองเนาะเดี๋ยวนี้ แหมพ่อเดี๋ยวมีขอต่อรอง
มันต้องหมูไปไกลมากตัวถ้ามาให้พ่อกับว่าบักคักเลยพ่อวันนี้ผมยืนเลยแล้วแล้วก็มาพ่อไม่จ่ายค่าตัวแล้วก็มาพ่ออมค่าแรงแล้วก็มาพ่อไปเขาไม่เชิญไปเรียกพ่อบ้างเขาไม่จ้างพ่อบ้าง
เอาพ่อก็ไปถามอันพ่อใหญ่พ่อศรีสะเกษที่ว่าเป็นหยังบ่จ้างพ่อ
ฮะ
เพิ่นจะเอาอีหลาไปเซอร์ไพร
แม่นพ่อไปถามเบิ่งปกติเขาก็ออกคู่กันมันบ่เป็นหยังคือแย่งหนูไปคนเดียวพ่อไปถามพ่อช้างเบิ่งว่าแล้วบ่ฮู้ค่าโตอยู่กับพ่อช้างเบิด
ส์
พ่อคุยแล้วข้าเจ้าก็ไปเอิ้นไปน้ำกันเลยล่ะแต่ว่าพ่อเลยว่ามันเหรียญอยู่ตรงนี้ทั้งพ่อสิหลายอย่างอะไรเนี่ยให้อีหลาไปมันเป็นงานเลี้ยงน้อยๆ
เอาว่าตรงๆพ่อน่ะอยากหัดให้อีหลาน่ะได้คืนคนเดียว
แล้วก็อยากให้อีหลาเนี่ย ไปลองทางคนเดียวว่า
หัดเบิ่ง
ไปแล้วจะได้หนูจะได้แข็งแกร่ง
พ่อฮู้บ่ว่าไปหนางานมันมุนปุยปุยปานใด <laughs> คนเปิดตัว
มันบ่มีพอมันเห็นมันไปบ่เป็น ตอนแรกพี่หมอนถ่ายคลิปอยู่ข้างใต้มันมาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ แล้วจังไหนต่อ แล้วยังไงต่อวะ
ไม่มันเป็นงานกินเลี้ยงน้อยๆ
เป็นงานกินเลี้ยงอยู่แต่ว่าไปซ้อมได้
แล้วก็ พ่อช่างก็ทักมาหาว่าให้พ่อไปนำพ่อตรงๆพ่อก็ว่าโอ๊ยมันไหลอะไรแล้วคือมันเอาตรงๆว่าคือมันกินเลี้ยงกันบริษัทมันเป็น ไม่ใช่ว่า
แม่
แต่คนมันหลายอยู่เด้พ่อมันไม่คน
ถามว่า เป็นห่วงไหมเป็นห่วงแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือลูกจะได้แข็งแกร่ง
ลอง
เป็นห่วง
มันเป็นงาน
สนาม
อยู่
น้อยๆ
พ่อฮู้บ่มันมุนปานใด
มันสอบมาซ้ำนี่เนาะมันสอบมาน้องหญิงเพชรบ้านแพงค่ะ
ประกาศว่าได้ก่อน คือท่าน
ยินไป
เราให้จบเลย
ขอบคุณค่ะแล้วก็ไปเลยละมัน
เอากับมันบ่ฮู้สิว่าจังไดก็พ่อเป็นคนเว้าตลอดแหม
อะ ไม่ใช่หนู หนูจะได้
พ่อต้องไปเห็นภาพพ่อต้องไปเห็นภาพ
ไม่ เห็นแล้วหลับตาเราเห็นภาพแล้วนะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นกินเลี้ยงภายในแบบเล็กๆธรรมดาไม่เป็นไร
เล็กๆจังไดคนเกือบ
โอ้ย
ไม่พูด
200-300พุ่น
กับลุงช้างแล้วว่าคือไม่เป็นไรให้ลูก
พ่อเฮ็ดให้ลาขายหน้าล่ะ
คือเราก็ถามว่าไอ้ตัวมาบ่ตัวมาบ่เลยว่า
บ่ได้บ่ได้
เนี่ยลูกสาวไป
พ่อเฮ็ดให้ลาขายหน้าไปแล้วล่ะเฮ็ดพ่อขายหน้าได้นี่ได้
นั่นโอ้จะขายหน้ากันตัวโอ้เอาโอเคฝากอยู่หนึ่งโอ้ยบ่แม่นคนเมาก็มีหัวใจไม่ได้ยิมหาไทยเอวี่
ถ่ายคลิปสั้นให้พี่เพชรพลอยเชิญคนมาดู
นี่ครับไทยเอวี่วันนี้แหละ
หน่อย